สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวกับสาวลาว อันปลานะบัดนี้ <laughs> วกไปวนมาปลาเฮาบัดนี้ อันนี้หันชุดแรกเด้อปลามองที่เฮาใส่ชุดแรกหันชุดสองพันได้กินเทื่อพุ่นนะตุนอาหาร <laughs> ตุนอาหารฝันตัวหนูเนาะ อันนี้อันชุดแรกว่าสิมาทอดหลายเติบหมู่ไปปลาเข่งปลาข้อปลาขาวอืมชุดที่สองยังพันได้กินครัวใส่ตู้เย็นไว้อยู่ อันถ้าได้ปลาขาวได้หลายเนาะพี่น้องแผ่เอ็นแห้ง อันปลาพวกนั้นมันจะแผ่เอ็นแห้งแซ่บกว่าปลาเค็งเอ็นแห้งบ่ค่อยแซ่บมันมันแข็งเนาะมันมีกลางหลายมีอันนั้น เดี๋ยวเทื่อหน้าก็จั่งสิอันนั้น ถ้าปลาขาวหลายไข่แบบปลารวม อืมมาบัดนี้เราหมักก่อนหมักแล้วจั่งเอาไปทอดนะเออลืมกับตำบักถั่วเด้อนี่มันขาดบ่ได้ของมันคู่กัน <laughs> ตำบักถั่วปี เดี๋ยวหมักปลาก่อนพี่น้องอันนี้อันกระเทียมกับหัวจิงไคหมักเบิดนี่แหละทอดเบิดบ่เบิดก็จั่งว่ากันเนาะบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้หมักไว้โลดแป้งนัวเกลืออืมหลายเติบเบิ่งดูนะปลางามคักเนาะนั่นล่ะอันชุดแรกมันหลายเลยก็เพียวอันแบ่งแต่ปลาบู่เนาะไปเฮ็ดนึ่งตัวน้อยนี่ยังพันได้เฮ็ดหั้นนะชุดที่สองก็ยังอยู่มาพี่น้องน้ำมันฮ้อนเลย หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย พริกได้แล้วบ่ทันได้กรอบปานใด ปลาข่อก็ทอด ทอดนำกันเบิดนี่ล่ะ ได้แล้วได้แล้ว เออว้าย <laughs> ปลาหมอกวบอันนี้ไปซูนได้มัน หอมห่วยๆ อืม อ่าเรียบร้อย พี่น้องตำมักโทษละโป้นหูทั้งผัวทั้งเมีย ทอดไว้ ฟักใส่ข้าวให้แมวนะ <laughs> นี่แหละอันถ้าเราหามาได้มันก็ ประหยัดอันอาหารแมวลงกะ ให้คนกินนำฟักใส่ข้าวให้แมวนำ หาหามาได้มันก็ได้กินทั้งคนทั้งแมว มันหามันก็บ่อึดดอกพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินบางคนว่า อยู่ บ้านข้อยบ่มีบ้านเจ้ามีน่ะมันมีทุกหม้องหั้นล่ะถ้าเราซอกหา ถ้าเราอยากหาอีหลีนะ แหล่งน้ำแต่แต่ละหมู่บ้านแต่ละหม้องน่ะมันมีอยู่แล้วล่ะแหล่งน้ำธรรมชาติให้หากินนะ ขึ้นอยู่กับเจ้าสิหาแค่นั้นบ่ นั่งแต่อยู่เรือนน่ะมันบ่มีอยู่แล้วล่ะนั่งถ้านั่งอยู่เรือนนะ ต้องออกไปซอกหาเดะ เออนั่งอยู่เรือนน่ะมันบ่เห็นเดะพี่น้อง <laughs> ต้องออกไปหา ใส่มะเงก บ่แม่นว่ามะกอก <laughs> นี่ ของมันถูกต้องที่สุด ตำมักโถ่เสิร์ฟมะกอก มะเขือเล่น ปลาแดก พอ อืมแซ่บแท้ แซ่บแฮง เป๊ะเวอร์ มาพี่น้องอาหารเฮา ทอดปลามองตำมักถั่วปีเรียบร้อย มาเด้อพี่น้อง อาหารธรรมชาติ เน้นหา มักกินอาหารธรรมชาติครับพี่น้องซื้อแล้ว มันกินแล้วมันบ่ค่อยแซ่บปานใดถ้าเป็นอาหารแบบ ถ้าเป็นปลาเลี้ยงปลาหยังมันก็กินได้อยู่แต่มันบ่ค่อยแซ่บ มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกหั้นล่ะบัดสุดท้ายแล้วก็ <laughs> ถ้าเป็นธรรมชาติก็แซ่บ มันคนขึ้นกับความรู้สึกหั้นล่ะ หาเองมันพัดได้อรรถรสได้ล่ะ ทั้งได้หาทั้งได้กิน ม่วน เป็นคนมักหา มักหาอยู่หากิน คนมั่นซะไปมั่นหากิน <laughs> ตำมักถั่ว เด็ดขนาด ตำใส่มะกอก อืม มีเยอะว้าวเลยพี่น้องเลย แซ่บขนาด มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ทอดปลากระทอดเพื่อแมว อันนี้เทื่อแรก ปลารอบสองมันพันกินเทื่ออยู่ บูสต์อาหาร <laughs> ถ้ามันหามันก็บึดแนวกินดอกพี่น้องเอ้ยนั่งแต่อยู่เรือนบ่ได้กินได้ปลาบ่แล่นมาหานะ อืมก็ต้องอยากกินก็ต้องหาเพราะพี่ว่ามักหาอยู่หากินอยู่แล้วก็เลยบ่ได้ว่า ยากอิหยังเนาะ ได้หาแล้วก็ม่วน มาพี่น้องกินนำกันทุกผู้ทุกคนเลยฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศถ้าแล้วมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี